สวัสดีย่ำเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เที่ยงมื้อนี้ จะพามาเบิง ทุ่งนาฝูงงัวอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ นะคลิปของผมไม่พลาดเกี่ยวกับงัวผู้ใดชอบ เลี้ยงงัวอยากมีอาชีพเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อการเลี้ยงงัวนี่ดีมากเลย นะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับ อย่าไปสั่งเป็นอาชีพหลักเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงงัวนี่ขายงัว บางเทื่อมันก็ถูกและเทื่อก็แพงนะครับ อาจพลาดเป้าได้ เหมือนผมนะครับผมเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับ เขาต้องเน้นๆอาชีพเสริม หางัวอยู่พี่น้องไอ้งัวอยู่กลางทุ่งนี่ โอ้ เมื่อเช้านี้ครับผมลงอีกฝูงหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ จะมาลงอีกฝูงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับฝูงนี่ ผมเคยลง อ่า สองสามคลิปแล้วนะครับ จะมาย่างเลาะเบิ่งงัวจอยเด้อพี่น้องเด้อที่ผมลงคลิปมาจอยคักจอยเนี่ย ผมคิดว่าบ่เห็นนะนี่นี่บ่มีนะพี่น้อง น่าจะ เอาไปขายแล้วนะครับนี่ผมคิดว่า เพราะว่างัวผอมงัวจอยนี่ ขายออกได้เร็วกว่างัวอ้วน ถ้างัวอ้วนเป็นหยังคือขายนั่นออกมันแพงนะครับ มันแพงมัน เอ่อ ขายออกยากเด้อพี่น้องเด้อปัจจุบันนี่งัวอ้วน คันงัวจอย ผู้ใดอยากเลี้ยงงัวไปเน้นๆงัวจอยมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อย่าไปคิดว่า เลี้ยงงัวอ้วนขายได้กำไร ดี มันก็ขึ้นอยู่กับ บางช่วงนะครับงัวอ้วน นี่ครับ อ่าอย่างงัว สายพันธุ์นี่เป็นงัวแม่สาว พี่น้องเลยนี่ ขณะคันเขาไปซื้อนะครับผู้ใดก็เล่งเด้งใส่งัว แม่สาวทั้งนั้นนะครับเพราะว่างามลูกทรงดีนะครับ หัวมันขาขาหน้าขาหลัง นะครับอยู่ตลาดส่วนมากเขาจะเล่งงัวแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ส่วนหลายนะครับ ส่วนงัวจอยงัวผอมนี่ อยู่ในตลาดมัน บ่ค่อยมีปานใดนะครับ ส่วนมากจะเป็นงัวรุ่นนี้ บ่เชื่อผมไปรอเบิ่งตลาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ว่า ประมาณนี้ล่ะ นะครับกำลังเป็นบ่าวเป็นสาว นี่ครับ เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับอันนั้นงัวแม่ม่านพี่น้องเลย เขาใกล้บ่ได้นะครับ นี่งัวหน่อย มันอาจจะเอ่อวิ่ง ไล่ส้น การเลี้ยง งัวนะครับมีสองแบบเลยพี่น้องเด้อนี่ครับเลี้ยงงัวขายคือซื้องัวน้อยแบบนี้มาขุนขายนี่ครับ หรือว่าซื้องัวจ่อย มาขุนขายนะครับ มีสองแบบแต่ว่าแบบนี้ เฮ็ดให้มันอ้วนๆนะครับ กำไรอาจจะได้หลาย ส่วนอันนี้นะครับเลี้ยงขายลูกมันอย่างเดียวมันเฒ่าแล้ว ขุนกับขุนบ่ขึ้นแล้วนะครับมัน หมด อายุใหญ่แล้ว เขาเลี้ยงให้มันอ้วนอย่างเดียวเลยพี่น้องเด้อนี่ เลี้ยงให้มันอ้วนอย่างเดียวก็ ขายลูกมันนะครับมันออกลูกมาหรือว่าซื้อแม่พันธุ์แบบนี้มาเลี้ยง นะครับไปขายลูกมันนะครับนี่คือมันหวงลูกมันเด้อพี่น้องนะมันจ้องละ นะครับ งัวมีเขามาส้นอันตราย ขันเขาถือไม้ถือหยังเดี๋ยวคิดว่ามันจะย่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับงัวงัวส้นงัวหวงลูกนะครับ เขาถือไม้ไรมันมันบริยานนะครับบางตัวบางตัวมันก็ย่านเฮาบางตัวก็บ่ย่าน นะครับเป็นบางตัวขึ้นกับสายพันธุ์ มัน เอาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งงัวน้อยประเทศนี้นี่ใกล้เที่ยงแล้วจักหน่อยเจ้าของเพิ่นก็ มาไล่ เอ่อไป กินน้ำแล้วครับ ของผมเอาเขาล่มเรียบร้อย งัวผมมาตรงหัวงัวพร้อมบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อสงสัยเพิ่นขายออกแล้วนะครับขายไว้ซื้อมาไว้ได้ขายไว้เด้อพี่น้องเด้องัวจอยงัวพร้อม ฟ้าวไปซื้อมาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อืมอย่าปล่อยให้มันลอยนวลเด้อพี่น้องเด้องัวพร้อม เอามาคุณขายหมองได้จะได้เงิน ได้กำไรนะครับนี่คืองัวหน่อยนะครับ งัวหน่อยรุ่นนี้ ผู้ใดมีต้นทุนสูงพี่น้องเลยเนี่ยไปซื้อเมามาซื้อ ไปเมามาเลี้ยงรถอยู่ตลาดนะครับรุ่นนี้ยานมเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่หาคุณ ให้มันอ้วนๆนะครับ เนี่ย มันใหญ่เป็นเบาเป็นสาวก็ขายออก นะครับ ตัวนี้ก็หลักพันนะซื้อขายกันนะครับ บ่ฮอด หมื่นเด้อพี่น้องมันต้นน้อย อยู่ที่หลักพัน เป็นงัวพันธุ์ พื้นบ้านนะครับงัวหน่อยงัวหลอด เอามาเบิ่งตัวนี้พี่น้องเลย นี่บอครับ การเลี้ยงงัวหลายตัวมันจะมีงัวหน่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้อดีของมีงัวตัวแม่หลายตัว มันจะมีงัวหน่อยออกมา งัวหน่อย งัวหน่อย ก็เป็นงัวธรรมดานะครับ เป็นงัวบราห์มันพี่น้องบราห์มัน หูยาว สังเกตเบิ่งหูรถครับ งัวสายพันธุ์นี้อยู่แถวบ้านผมหลายนะครับ งัวหูยาว ตัวน้อยๆหูยาว เนี่ย เอาใกล้ก็ไม่ได้พี่น้องเลย มันยานเอามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับบาดที่นี่ งัวหน่อย เราชมงัวหน่อยไปซะก่อนช่วงนี้นี่อีกตัวหนึ่ง ที่ผมมาลงคลิป มือหันนะครับหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูตัวนี้โอ้ตัวนี้ หูยาว ส่วนมากจะเป็นพันธุ์หูยาวนะครับ พวกหูสั้นๆหู แบบงัวหน่อยผมนี่ จะไม่ค่อยมีนะครับ งัวหูยาวนี่ส่วนมากเขาจะผสม โตได้พี่น้องได้นี่ผสมตัว ไม่ได้ผสมหัวเชื้อนะครับเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผู้ใดผสมตัวนะครับ อันนี้นี่เป็นตัวตัวผู้หรือตัวเมียนะครับพี่น้องที่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้เป็นตัวผู้ นี่ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะครับจะถามว่า มันได้จักเดือนแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวผู้ คุ้นมากเลย นี่ นี่ครับ ตัวใหญ่ใหญ่กว่าผมอีกเลยพี่น้องเด้อเพราะว่า มัน อาจจะ อ่า ออกก่อนนะครับ ก่อนงัวผมเป็นตัวผู้นี่ครับ ข้อสันจับได้ อ่า นี่ครับผมจับ ให้ดูนี่ครับเห็นไหมครับผมจับแล้ว นี่ข้อ เป็นสั้นเป็นสั้น นี่ครับงัวลูกล่างนี่งัวน้อยนี่ครับ ลูกส่งก็สวยงามอยู่พี่น้องเลยสีสีแดงแต่ว่ามันจะเริ่มเติบโตมามันก็ จะเป็นอีก สีหนึ่งนะครับนี่อันนี้มันอีกสีหนึ่งอาจจะเปลี่ยนสีทายขนได้พี่น้องเนอะนะครับ มันก็จะทายขนออกเรื่อยๆ ตาม ช่วงอายุ ของงัว นะครับ งัวจมูกดำ นี่ งัวหูใหญ่จมูกดำ ส่วนมากบ้านผมนะครับเขาจะผสมโตได้พี่น้องเนอะ ถามว่าทำไมเขาถึงผสมตัว ก็เพราะว่าผสมตัวนี้มันถูกนะครับ ผสมเทียม เขาว่ามันแพงนะครับ ผสม อันตัวนี่ขันอยู่ใกล้กันนะครับ อาจตกลงคุยราคากันอ้าวไม่ถึงพันนะครับใกล้กัน ประมาณเจ็ดร้อยห้าร้อยนะครับว่ากันไป นะครับ ส่วนผสมเทียมนะครับเขาเหลือสายพันธุ์ใดนะครับแล้วก็อยู่ที่หนึ่งพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจจะ แพงกว่าผสมตัวอยู่นะครับ เพื่ออยากได้สายพันธุ์ที่ดีก็ผมแนะนำ ผสม เทียมนะครับ แต่สำหรับผู้ที่มีงัวฝูงนะครับส่วนมาก เขาจะเอาพ่อพันธุ์ไว้เด้อพี่น้องเนี่ยนะครับ เลี้ยงพ่อพันธุ์ไว้หนึ่งตัวส่วนมากจะเป็นงัว บ้านๆนะครับงัว ทั่วไป นะครับ ขัดผสมเทียมมันหลายตัวเด้อพี่น้องเลยสว่าเลี้ยงตัวแม่ห้าตัวผสม ครั้งหนึ่งก็หาพันนะเด้อครับนี่มันขึ้นพร้อมกันนี่ นะครับ ห้าพันนี่ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ ต้อง ไปเรื่อยๆนะครับ อืม งัวมีหนอกนะครับนี่หนอกมัน นี่นะครับหนอกลังกำลังขึ้น นะ งัวจมูกดำนะครับ งัวมันชอบให้จับ นี่งัวแม่มันนะครับแม่มันผอมนะพี่น้องเด้องัวผอม นี่ลูกมันกินนมนี่ ผอมแห้งนะครับ ผอม แห้ง อืมผอมอีหลี งัวผอมออกลูกดี นี่ครับเห็นบ่ครับ จอยคักจอยเนี่ย เนี่ยงัวจอยอยู่ในตลาดเลยดิพี่น้องโอ้หลาย ผู้ใดบ่เชื่อผมไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่อยู่ในตลาด นี่ครับงัวงัวผอม กินหญ้าดี นะครับ เจ็บตามีน้ำตาไหลตลอดเหมือนงัวผมเลยนะครับ ต้องฉีดยาให้มันเด้อพี่น้องเด้อไปเอิ้นแพทย์สัตว์มานะครับรักษามัน เจ็บตา เพราะว่าฉีดยาเข็มเดียวเพราะว่าน่าจะหายนะครับเนี่ย ว่าแบบนี้ เลี้ยงเอาลูกมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาเขาลงกับสัตว์คือจะ ได้บ่กี่พันนะครับมันถูกๆเองเนื้อมันบ่มีนะครับเลี้ยงผลิตขายลูกมันนะครับลูกมันออกมากับคุณที่มันอ้วนๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ น่าสงสารมันนะครับ สงสารแม่งัว ลูกพร้อมนะครับลูกมัน ยังบ่มีน้ำนมนะครับกินน้ำนมหน่อย เราต้องบำรุง เอาละครับรับชมฝูงวัว ตามทุ่งนาไปแล้วนะครับดอกทุ่ง ผมก็จะเดินกลับได้พี่น้องประเทศนี้นะครับโอ้ ไล่ทุ่งพุ่นนะครับกลางทุ่งนาครับ ยังเลาะทุ่งนา นี่ครับ ฟังนี่ก็มีเด้อพี่น้องเพิ่นมีงัวหลายตัวครับ เดี๋ยวผมมีเวลาว่างๆผมจะไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หลายตัวเป็นฝูง เลย นะครับที่ผมเคยลงคลิปคลิปหนึ่งนะครับเพิ่นมีงัวโอ้หลายนะครับ สามสิบสี่สิบตัว นะครับ เมื่อนี้เวลาตอนเที่ยงนะครับ ก็มา ชมบรรยากาศตอนเที่ยงทุ่งนาเป็นแบบไรวันนี้วันนี้บรรยากาศทุ่งนาโอ้แดดร้อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่หลังจากที่ หนาวมาได้ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์หนาว ยามมื้อเช้าแดดบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่งเพิ่งมี วันนี้นะครับ อ่าครับหลังจาก ชมเทคนิคการ รับ การเลี้ยงงัวไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง